ชัยเพียงตาชื่อเล่นชื่อน่านครับ อายุ สิบเอ็ด ขวบครับ อยู่โรงเรียนศรีวิสุทธารามครับและราชอุปถัมภ์ครับ
อยู่สังกัดของกู้ภัยอะไรครับ
มูลนิธิประสาทบุญญสถานครับ
น่านทำอะไรได้บ้างครับ
ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ แล้วก็ช่วยเขายกของครับ แล้วก็เก็บของครับ
การมาทำกู้ภัยเนี่ยให้อะไรกับน้องน่านบ้างครับ
ให้ความสุขครับ
ความสุขยังไงลูก
ดีใจครับว่าเห็นคนอื่นไม่เจ็บครับ กู้ภัยมันไม่ใช่เท่นะครับ มันเหนื่อยด้วยนะครับ แล้วก็ คนอื่นบอกว่ากู้ภัยเท่แต่มันไม่ได้เท่นะครับ มันเหนื่อย
แล้วทำไมถึงอยากทำต่อครับน้องน่าน
ผมชอบครับ
ถึงเหนื่อยแต่ก็ทำใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ครับน้องน่าน
ผมอยากช่วยคนครับ แล้วผมก็อยากได้บุญครับ ผมอยากทำให้คนหายไวๆครับ แล้วผมก็ อยากให้เขาไปถึงโรงพยาบาลเร็วๆครับ
แล้วการทำกู้ภัยนี่ มันให้ความสุขกับน้องน่านมากไหมครับ
มากครับ
ยังไงครับ
อธิบายไม่ถูกครับพี่ แล้วแต่คน
ให้ความสุขยังไงยังไงไหนลองอธิบายหน่อยเพิ่มเติมหน่อย
แบบว่าแบบได้บุญนะครับ แบบความมีความสุขแบบได้บุญครับ
แล้วเรื่องเรียนนะครับลูก เรียนหนังสือไหมลูก
เรียนครับ
แล้วใช้เวลาไหนมาออกกู้ภัยอะครับ
ตอนเย็นครับ
ออกกู้ภัยเวลาไหนบ้างครับช่วงไหนบ้าง
จะมีตอนสี่โมงแล้วก็ ตอน บางทีก็สี่ทุ่ม ถ้าเวลาไปโรงเรียนบาง สี่ทุ่มครับ แล้วถ้าวันหยุดก็เที่ยงคืนครับ
มีความฝันไหม ความฝันอยากจะไปถึงจุดไหนของการเป็นนักกู้ภัยอะลูก
มีครับ
ความฝันว่าไงบ้างครับ
อยากเป็นกู้ชีพครับ
กู้ชีพเหรอครับ
ครับ
กู้ชีพนี่คืออะไรครับลูก
กู้ชีพคือเขาเป็นคนที่แบบมีความรู้เยอะครับ แล้วก็ช่วยคนแบบอาการหนักๆเขาจะเรียกกู้ชีพกู้ชีพก็จะไปช่วยเขาครับ
อันนี้คือสิ่งที่ น่านอยากเป็น
ครับ
ลอตเตอรี่ พลัส นก พลัส ก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ